เอาท่านผู้ชม
ของชแนลนั่นล่ะผมจะได้เบอร์โทรในโทในโทรศัพท์เพิ่น
อ๋อครับผม
ถือกหลายเถอะบ่
เออผมว่าสิโทรไปบอกแต่แต่จะลาว่าให้เน้นหนักๆเด้อว่าสี่ศูนย์นั่น
ให้เพิ่นคุยกัน
ครับผมครับ
อืมผมก็เลยยุ่งไว้เจ้านี่ก็ได้
เดี๋ยวกุญแจเท่ากันละ
นั่นละ
ผม
ค่ะ
เลขกุญแจ
ก็เลยบ่ได้
ยับออก
รถ
โทรไปหา
แล้วอัน
เลขกุญแจรถ
ได้หลายบ่ค่ะ
ได้หลายบาทได้หลายบาทครับผมจะบาทก็
อันไหนก็
ถือจะบาทครับผมถือจะบาท
เก้าแสนกว่าครับ
เก้าแสนกว่าคุณอ่ะ
อ้า
ป้าดเอาไม่เดี๋ยวสกา
แจรถเอามากุญแจรถเดี๋ยวสเกล
ปาดเก้า
โอ้ย
นะเด้อ
เก้าแสนกว่าคุณบอก
โอ้ จนตื่น
เอาไม่ค่ารถเดือนเนี่ยเด้อ
บ้านหน้าประหัตอยู่ไสก่อ
ดูสกลครับผมสกลนครครับ
มามา
อยู่สกลนครอยู่บ้านหยังผมสิ
อยู่
อยู่
ขึ้นไปหา
สว่างบงเหนือค่ะ
เอาโทรหาพหัสเดี๋ยวเดี๋ยวยังคุยกันโทรหาพหัส
เออ
บ่มารถ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ละเบอร์ผมก็เบอร์นี่เด้อ
อยู่บ้านใดค่ะ
นี่เพชรบูรณ์คุณนะแม่
ผมอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
โอ้สิมาบ่มาบ่
คุณนะ
มาตัวถือเก้าแสนกุญแจรถ
ที่ขึ้นไปหาอยู่ผม ผมเป็นแฟนครับ ผมเบิ่งตลอดเบิ่งมาตั้งแต่ไหนแล้ว
คุณนะ
โอ้ย
ถือเก้าแสน
เก้าแสนนู่นน่ะ
แต่นี่ผมมัน
ถือมาจากไหน ถามอีกเนี่ย
ผมซื้อ ผมซื้อเลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์แม่นั่นล่ะ
น่ะ
กุญแจรถ
ห้าห้าสี่ศูนย์
โอ้กุญแจรถ
ห้าสี่ศูนย์นั่นมิตรเจแดงก็ซื้อ
เออ
เออ
ท่านผู้ชม
แล้วแต่นี่ผมมาฝันซื้อมาแล้ว
คนถือเก้าแสน
ผมมาฝันฝันว่าอันผมได้รับเสด็จพระเทพ
อุ้ย
โอ้วิเรียกรถพระเทพสี่สิบ
เฮ้ยคนขี้ลุก
เออ เลขเลขอันนั้นได้เลขอันนั้น
เลขกัน
ในหลวงอันแฮขยินน่ะสี่
แห่เก้าศูนย์สี่
เออศูนย์สี่
อืม
อืม
เอ้ย
ทั้งหมดทั้งหลังตัว
แม่กระถิน
เออ
ตรวจล็อกใส่บ่
ศูนย์สี่
โอ
อ่า
้
แม่น
ยังมา
ครับ
ฉัน
เฮีย
ผมครับ
จะเน้นอันซื้อที่หาหาที่นี่ครับไปออกจากตัวท้ายจากบองสั้นมันก็จิโอ้
กระถิน
มาถึก
ยยังมา
อันเลขสูตรพระหัตถ์ได้เบิ่งบ่ค่ะ เลขสูตรพระหัตถ์นั่น
เบิ่งคือกันผมก็เบิ่งคือกันแต่ว่าผมก็บ่มั่นใจเลขสูตรทหารนะแต่ว่า
เออ ศูนย์สี่เพิ่นเน้นเพิ่นเน้นวงกลมใหม่ศูนย์สี่
เพิ่น พอประหัดเพิ่งเฮ็ดงวดแหลกแล้วแต่ทำเฮ็ดไล่ๆมาแต่ว่าเพิ่นก็ถึงมาหลายงวดแล้ว
แมน เพราะว่าโอ้เลขรถแม่มันต้องออกแค่ว่ามันมันซื้อมาแล้วมันฝันแบบนี้เนาะผมว่าสิโทรไป
เอ้าก็ตอนที่พี่แดงไลฟ์สดน่ะพี่แดงถามว่า
เงียบ
หาอยู่
มั่นใจ
ฟังเพิ่นก่อน
แต่นี่ผม
ตั้งขึ้นไปก่อน
ผมบ่ได้เบอร์โทรผมจะหาไปเห็นเบอร์โทรอยู่อันในเครื่องของอันละอองที่แนว
ครับผม คิดบ่บ่เป็นไรครับผมมันนี่ชแนลครับมันนี่ชแนล
มา
เออ มันนี่ชแนลนั่นล่ะ
มันนี่ชแนลแมนแมน
เอาให้เพิ่นบอก
เออ
ผมโทรไปเบิ่นคนโทรมาตั้งหลายบ่ลบบ่ลบบ่ลบเบอร์ข่อย
ฟัง บ่
อืม
อืม
แมน
โอ้ยดีใจน้ำถือเก้าแสนบ่ค่ะ
อืม เก้าแสนกลัวาครับ
บ่น่ะ
โอ้
โอ้
เจ็บ
มาเจอกันเด้อ
เกือบเกือบล้านเกือบล้านมาหานะครับเด้อมาหาเด้อ
มาเด้อบ้านมาเรียบมัน
แล้วงวดวันที่สิบหกวันนึงไงน้องสาวก็ถือรางวัลที่หนึ่ง
ฮะ
ปาด
ถึงวันที่หนึ่งอีก
โอ้ย
มันเมื่อกี้นี่น้องที่หนึ่งอีก
มามามาใส่นี่ให้เจ๊แดงเนี่ย
น้องสาวก็ถือ
บอมาฮอดแล้วกะงวดหน้าบอกตอนนี้ได้อว่ามักตัวไหนแล้วสิจัดเนาะ
เอาเอา
แม่นแม่น
เอาเป็นแนวทาง
เอาทำมาแล้วพระหัตถ์สิเฮ็ดสูตรให้อีกอ่า
โอ้เพิ่นไว้แล้วเพิ่นบ่อยู่
โอ้เพิ่นมาอยู่เพิ่นมาอยู่นี่
ฮะ
บอกเดือนตะกาวเดือนถ้ากินฮอดเว้าเล่าเว้าคัดชัดเจน
เดินสกาวเพิ่นว่าโอ
อ๋อ ค่ะ
้
อยู่น้ำกันนี่แหละค่ะอยู่น้ำกันนี่ล่ะเดี๋ยวสกาก็ได้อยู่ดอกแสนกว่า
เออละ
สิมาอยู่บ่ค่ะ
เออได้อยุบอกได้ได้อยุบอก
ได้อยู่ค่ะ
เอออ่ ดีใจน้ำดีใจน้ำ
บ่ได้แต่เจ๊แดงนี่ล่ะ
เอาสิ
เอ้าแม่คือบ่ซื้อ
เออ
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 ย่ำแล้วเดือดสกาวย่ำแล้วย่ำอีกเนาะ
สัว
อืม
ประคันเพิ่นก็มากเป็นตัวเด่น
เลขรถคักๆเนาะเลขรถมอเตอร์ไซค์นั่นน่ะ
เมียนมันมาตรงกันกับกระบะ
สัวแห้ง
โอ้ยขนาดที่เอาแน่
เดือนสกาวพอดีนะ
หลานก็บอกอยู่หาสี่ศูนย์มื้อนี้น่ะก็บ่ซื้อ
อืม
ขันบ่คุ้มเอาอัน
โอ้ย
ลอตเตอรี่ก็บ่เอา
ยังบ่เอาละแม่
สัวแต่เจ๊แดงนี่ล่ะอือ
นอนขับมันอยู่
แม่แม่
เบิดตั้ง
บ่เศร้า
ไปเสริมดวงใหม่เด้อแม่
หลาย ค่ะ
แม่
ค่ะ
เอาไปให้ให้หลวงปู่เสริมดวงให้ใหม่เด้อ
จ้าจ้าสองงวดแล้วบ่ถูกน้ำพาด
เออแม่นอยู่
อืมเสริมดวงเสริมดวง
เสริมดวง จ้าจ้าโอ้ย
น้องสาวก็ได้ลอตเตอรี่ใบหนึ่งงวดวัน
นั่น
คุณนะงวดที่แล้วเนี่ย
ที่สิบหกน่ะ
ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอีก
วันที่นั่นวันที่หนึ่งนี่แบบป้าด
ปั๊บมามามาเจอกัน
เจ๊แดง เจ๊แดงก็ได้แต่ลอตเตอรี่สามใบหนึ่งบ่เครื่องฮอดทุนบ่ไก่ฮอดทุน
ลอตเตอรี่นั่นเดือดสกาวไอ้ที่เอาบัดดีเจแดงยวนบง เดือดสกาวกันเลย
โอ้ยดีใจน้ำเด้อค่ะ ดีใจน้ำ
ครับผมครับ ขอบคุณครับผมเด้อ
ค่ะ
ครับครับบ้านพระหัตถ์ยวนนี่บอกสกลนครนี่บอก
ครับผมครับครับครับ
มาทางอุดร
อันนะงวดแล้วเนี่ยผมก็ไปสกลนครคือกันนั่นผมไปอันทอดกฐินไปทอดกฐินแล้วก็ไปเฮ็ดโรงท่านอยู่สองมือสองคืน
บ้านใดค่ะ บ้านใด
บ้านนี่หยังก่อนละทั้งทั้งติดติดเตาง่อยนี่นะ
ป้าดโคตรละหมองไก่ผมอยู่ครับ
โอ้ไก่ไก่ อันบ้านเจ๊แดงอยู่นี่ติดติดอุดรนี่ค่ะ
มาทางอุดร
ติดบันเชียงหนองหานนี่
เอาท่านผู้ชม
โอ้บ้านเชียงหนองหานอ่า
เพิ่นถือ
จ้ามา
เดี๋ยวอันผมวางๆเกี่ยวเขาเกี่ยวหน้ากับผมจะขึ้นไปหา
40 กับทะเบียนรถเดือดสกาว
จ้าจ้าโอเค
เลขกุญแจรถเพิ่นทะเบียนรถเลขกุญแจ
เออ เออเออ
ครับผมครับผมสวัสดีครับผม
แม่พ่อได้พ่อบาทบ่เดี๋ยวนี้
ค่ะ
จีแดงบ่ดีนะหมู
โอ้เจ๊แดงว่าถึงน้ำมูสิให้อยู่นี่
ครับผมครับผมครับ
ก็เป็นอย่างนะคะท่านผู้ชมดีใจ
ฝาหัดถือเข้ากันเลยขึ้นแล้วฝาหัด
เดี๋ยวไอ้แบงไอ้แบงกันใส่แม่งแบงกันใส่แบงกันใส่มันวะแบงกันใส่มันวะ
ค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
มาแบ่งเดือดสกาวด้วยเด้อ
โอ้ยเดือนสกาวถูกแล้ว
โอเค
เออ
แว่งเดือนเจ๊แดง
ครับผมครับครับสวัสดีครับผมครับสวัสดีครับผม
โอ้ย
อ่าเบิ่งคลิปที่มาหา
ฟาด
เก้าแสนเกือบล้านท่านผู้ชม
ถือเก้า
อ่า
เบิ้งที่ไผเกาะมานี่ว่ะ
แสน เออ
มานี่
เบอร์เบอร์โทรเอาเบอร์โทรคิมเบอรี่ไปก่อนให้ลงในคิมเบอรี่มันมีซีศูนย์ด้วยกัน
มานี่ เอาบโท อืม
กันคิมเบอรี่น่ะ
อืมน่ะ
จานกล้องมา
บอก
มันนี่มันนี่มันจังมันนี่นะจังมันนี่อ่ะปิดปิดเบอร์โทรข่อย
อ๋อบอก เออ
คนโทรมาเต็มอยู่
บ่า
เออกับไล่มากแอดไล่มากน่ะโอ้เต็มเลย
บ่า โอ
ค่ะ
้
เพิ่นครับเพิ่นก็บอก
บางเชียร์รับสายนะครับเรื่องคนมันหลายเนาะบางเชียร์รับสายคนมันหลาย
แม่นแม่นแม่น
เออมันรับบ่ทันบางที่รับ
คนมันหลาย
เพิ่งเพิ่งเพิ่งเขาทำงานเนาะ
บ่ทัน เรื่องเฮาทำงาน
ทำงานเนี่ยครับผมทำงานคนเนาะครับเนาะ
โทรมากะ
อ่าพี่มาหาถือเป็นแสนว่าเงินนะ
บาด
เมื่อกี้ เมื่อกี้แฟนครับโทรมาท่านผู้ชม
เออ แฟนคลับ
พี่เหนือถามพระหัสมีจับตัวไหนสี่ศูนย์ว่าจะคิดน่ามีได้ต้องมากับว่าซื้อ
บอแมน สี่ศูนย์มันเป็นเป็ดตัวบอแมน
เออดวงเฮาไปเสริมดวงทางใดเฮา
สี่ศูนย์มันเป็นตัวร่องเพิ่นน่ะเพิ่นมาสี่สองสี่สี่กับเจ็ดเจ็ดก็เลยว่า
ที่แรกที่แรกมันเป็นตัวเด่นเด่นเด่นที่แรกอ่ะลงคลิปแรก
เฮาน่าสิถูกน้ำมันสองงวดแล้วนะ
ลงคลิปแรกที่แรกเนี่ยมันเป็นเป็นตัวเด่นมั้งเนี่ย
แมนแมน
เออกันนี่ล่ะแม่
แมน
เป็นที่แรก
กระทายลงนี่ล่ะ
ลงคลิปแรกหมูนี่ไงคลิปแรกหมู
แตะมือแรกเนี่ย
วันนี้มันเป็นมันเป็นใจมากเลยเบิ้ลมานี่มันเป็นใจเป็นซี
คนประหัด
เจ็ดเจ็ดมากกว่า
เจ็ดเจ็ดกับซีสอง
ใครเอา
ประหัดคน
เนี่ย
ใครเอา
บ่เบิงหลาย คนบ่เบิงหลายปานใด
บ่เด้
แม่น
คลิปคลิปที่แม่ลงน่ะ
อันที่ว่าสรุปเป็นที่แล้วมันก็สรุปเน้นสี่ศูนย์เด้เพราะว่าเบิ่งหมดที่หมดเบิ่งคลิปเก่าเบ่ได้เบิ่งคลิปใหม่พี่พหัส
เออ โอ้แสดงว่าคนบ่มีดวงปานใดเพราะว่า
พอเด่นพอเด่นเนี่ยเจ็ดเจ็ดกับสี่สองตก
คือแม่นี่ล่ะ
แต่ว่าแต่ว่าไม่ได้ถามคลิปแต่ว่า
ลอกเอาเนี่ยเปลี่ยนใหม่มันเปลี่ยนมันมันเปลี่ยนใหม่บัดนี้
เลขสี่ศูนย์มหันนี่เอว่าเพิ่นลงให้เอก็มักเพราะมันเก่ากับเลขกุญแจรถ
อืม
เพิ่นเฮ็ดตอนรถรถมาแล้ว
มาเฮ็ดคลิปใหม่มันบ่เลยบ่มักบ่มักมักเลขเบิ้ล
เอาเฮ็ดตอนรถมาแล้วบ่
แม่น
มักเลขหนึ่งอะ
แม่นบ่เฮ็ดตอนรถมาแล้วบ่
แม่นดิหมายบ่เฮ็ดรถมาแล้วเพิ่นจังเฮ็ดเด้มือเฮามาน่ะ
แม่นแม่นแม่น
ว่า
เพราะว่าหยังเพราะว่า J Deng เลยไปเจอน้ำปู
ลงที่สามที่
เออ
คิดว่า
สี่หมด
เจิมน้ำปูวัดป่าพุทธรักษา
ปูเพิ่นคือน้ำปูน่ะเพิ่นอาจสิให้โชคเฮาเพราะว่าจังซี่ความความคิดว่าเพิ่นเพิ่นเจอรถแล้วเพิ่นอาจสิให้โชคหน้ารถสิโชคอยู่รถเฮา
เออ เออ เออ
แบบมันก็เขาก็เลขทะเบียนรถสีขาว
เออเรียนสกาวเว้าอยู่มื้อใดก็ได้
เออ นั่นล่ะ
ว่าเพิ่นสิให้โชคเฮาอยู่ปู
เออ เพิ่นสิเออเพิ่นสิให้โชคเฮา
ปูวัดป่าน่ะ วัดป่าพุทธรักษาน่ะ
ก็เลยก็เลยคิดความคิดว่าก็เลยมันจะเข้ากับเลขกุญแจรถปรากฏว่าเลขกุญแจรถยังมาเข้าตรงกันมึงคิดว่าห้าสี่ศูนย์ห้าสี่ศูนย์
แม่น พี่เดือนก็ว่าห่วงนำอยู่นี่ซื้อได้แม่ซื้อได้แม่
อืม มานี่เลข
มันจะว่าเถอะ
เข้าสองคนกับหูนอนลงกันอยู่
สี่ศูนย์ศูนย์สี่เนี่ยพอให้วิ่งสี่บนสี่ล่างมันน่ะให้มันใจมันเลยก็ว่าเอาเพื่อวิ่งเที่ยวิ่งเที่ยแรก
นี่คืออะไร
เออวิ่งเที่ยแรกคือจ่อย
อืม
นั่นล่ะ
บนทั้งบนทั้งล่างเหล็กวิ่งสี่
เอา
บ่
ตัวเดียว
ค่ะ
แสดงว่าพระก็ถึงแสนหนึ่งหรือแสดงว่าถึงแสนหนึ่ง
โอ้ บ่แม่นแสนห้าพุ่นบ่แสนหกพุ่นบ่
พอมันนั่น
บ่แม่น
หมื่นนึงมันก็ได้บ่กี่หมื่นแหม
เงินหนึ่งก็ได้สาม
หมื่นหนึ่งข้างล่างมัน
เอาข้างล่างได้กำไรหมื่นห้า
เด็กบ้านน่ะ
บัดนี้ข้างบนได้กำไร
กำไรประมาณกำไรประมาณจันหนึ่งกำไรคิดว่าจะเบิดประมาณสองหมื่นกว่าบาท
หาหมื่น
เบิดสองหมื่นก็เทียบซ้ำเที่ยวก้อนเที่ยวก้อนก็เบิดสองหมื่นกว่า
เพราะว่าคนมาเล่นหลาย
เบิดสองหมื่นกว่า
เที่ยวกว่าก็สองหมื่นกว่า
ซื้อหลายตัวที่ซื้อน่ะซื้อเลขเจ็ดเจ็ดสี่สองสี่สี่สี่ศูนย์แล้วก็สี่หนึ่งมีสี่สี่สี่
อืม
เอาเฮ็ดมาฮะเฮ็ดออกมาให้ไปซื้อก่อนนี้
สี่สองสี่ศูนย์สี่เจ็ด เจ็ดเจ็ดบอเห็นโลกเลยโอ้
โอ้นะคะท่านผู้ชม
ไม่เหลือมือนี่
ป้า
มันเสียอัน
เออ
เอาเอาไปซื้อ
ออดอันแน่นอนพหัสงวดนี้
บ้านดอกคนบ่แม่น
พหัสถูกเลขเป็นครั้งที่
ชมโชคดีเฮงๆรวยๆรอบหน้า
เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วครั้ง
สี่เหรอแม่
มาตามที่ประหัด
สี่งวดติดแล้วเนาะ
สี่งวดติดเหรอครับ
อืมสี่งวดเดือนสกาวถือว่าทุกงวด
โอ้กูไป
เสียความสุข
นี่แต่เก่าอืม
เจ๊แดงบ่ถูกสองงวดแล้ว
เดือนสกาวถือทุกงวดเด้
แม่น
แม่บ่ถูกสองงวดแล้ว
เดือนสกาวที่ทุ่งวัด
เออเป็นหยังคือบ่ถือคือว่าแม่ต้องไปเสริมดวงบ่มีสวดมนต์ต้องสวดมนต์เออสวดมนต์
อืม
เสียความถึงสี่งวดแล้ว
โอ้
ค่ะท่านผู้ชม
กระสวดอยู่
ดวงดวงมันบ่ค่อยมีเจ้าเพราะว่าเจแดงบ่ค่อยมีดวงทางการพนันอยู่แล้ว
ดวงบ่ทันมีเออ อ๋อดวงลงตั้งบ่แม่นดวงลงแม่ตอนตอนแม่ป่วยนั่นน่ะ
เออ เอาไว้ เออแมน
มันลงมันก็เลยบ่ทันได้ไปเสริมใส
แมนแมนแมน
กินน้ำแม่มันว่า
บัดนี้
เนี่ย
เฮาเฮาต้องไปเฮ็ดอัน
กินลาบมันว่ากินลาบดีค่ะล่าแล้วผู้ชมแล้ว
แต่งลาหูออกให้ปู่เฮ็ดให้
เออเออแม่เป็นราหูเพราะว่าอั่น
เพราะว่าเฮาต้องเฮ็ดลาหูออก
ครบครบครบปานนั้นสิได้เซาซื้อเลขตัวซั่น
กันกันแล้วแต่
แม่น
อืม
นั่นเด้
โมกับสีเผาคือกัน
สิได้เซาซื้อเลข
นั่นเด้โทรศัพท์
บ่เปียอย่าเสียงดัง
เอาท่านผู้ชม
เพราะว่าช่วงนี้บ่มีดวง
สิได้เซาซื้อเลข
เพราะว่าคืนยี่สามยี่สี่ดวงหายบ่มีคน
อืม ได้ไหม
ถือมาทุกงวด อันนี้ยายจอม
ของแม่ก็
ยายจอมถือมือหนึ่งเนาะค่ะ
แม่จบถึงมือนึง
เพราะว่าเพิ่นเกิดที่แรกเพิ่นก็ซื้อไว้แล้ว
บ่เปียอย่าเสียงดังเลยลูก
เพิ่นเพิ่นซื้อไว้แล้วเนาะบัดนี้มาเห็นเลขกุญแจมันมาตรงกัน
อ๋อท่านผู้ชมดีใจกับ FC พหัส
มันก็เลยมักเนาะ
FC มานี่ Channel เนาะ
ยายจ้อยกับยาย
เพิ่น
แมว
ถือชื่อตามดวง
ถูกเก้าแสน
แมน
ถูกเก้าแสน
ค่ะไปนี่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 
เอ้ยปอเปียนี่ละบอกมาหยังเก้าเจ็ด
แต่ว่าพระ แม่มันออก
ยายเลยเอาเก้าเจ็ดเลย
เบิ่งเลขน้ำกันเนาะ
สี่แต้มกับหาแต้มเนาะ
สาธุเด้อให้ออกน้ำกันเด้อหาสี่ศูนย์อีกเด้อแล้วเนาะ
อืม อืม
ให้ยังให้ออกหาสี่ศูนย์คุณกุญแจอยู่
ตามแต่แม่ออกหาสี่จุดตกเก้าเนาะนั่งแล้วสั่นอืม
เออเจ้าว่าอยู่
แมนสี่ศูนย์อีกเนาะเฮาว่าซั่น
นั่งอยู่
เออ
อืม
เพราะเขาออกมันก็ค่อยว่า เพราะว่าเลขน่ะมากที่เราหาสี่ศูนย์น่ะมากเพราะว่าหยังคิดว่าปูสิให้โซก
อืม
สมัยเตยยังน้อยอันสมัยเตยยังน้อยมันออกหาเก้าคันมึงแน่จริงมึงออกเก้าหามึงด้วยว่าสั่น
รถท่านนั่น เออ เออ
เออ
อืม
สึกเรื่องทั้งสามตัวฝาก
ออกอีหลี
ถือทั้งบนทั้งล่างตีทุกข่อยอยู่หมู่บ้านร่ำรวยนะ
ย่ายเนี่ย เออถึงทั้งล่างเด็ก เออเออนั่นแหละ
หายากพร้อม
เออ
อืมแมนอยู่หวนน่ะก็ถือแมนแมน
หมู่บ้านลำรวย
เออ
แมนหวนน่ะก็ถือหาทั้งบนทั้งล่าง
เออ
อันเลขสามตัวฝากย่ายกองซื้อน้ำที่ท้องดีนอืม
แต่ว่าแต่ว่าข่อยถือ ยายขวัญ
โอ้ยเจ้าก็มีหมูบ่ถูกอยู่ดอกข่อยนี่เราบ่ถูกน่ะ
เราก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่เหมือนเดิม
ข่อยก็ซัวซ้ำหมาอีหลอดได้จักแสน
น้ำหมดไม่ มาถือโอ้มันถือมันจะได้สามตัว
แล้วขวัญหลอดได้จักหมื่น
โอ
ได้สี่ห้าหมื่นอ๋อก็ยังดี
้ เอาสี่หางมือหนึ่งเด้
สี่ห้าหมื่นก็สิซื้อเท่านั้นตัว
มันทั้งบนทั้งล่าง
ซื้อเลขบ่หลายเนาะซื้อตัวอย่างละสองหมื่นหนึ่ง
โอ้เลขกุญแจเลิกคอยแต่มันคอคักเรามันคอก็เลขเยอะนนหลอดพอดีมันนี้ไปกินก็เตี๋ยว
อืม
ลูกหมามาพี่
มันนี้ไปกินก็เตี๋ยวยังเบากันอยู่ดิหาซี่ซุน
รถครับครับครับ มาพี่มาพี่มานั่งย่ายเร็ว
เนี่ยเกิน
เออ
เป็นเขาลูกเกิน
มันถือว่าละ
เมื่อใดยินบอกบอกพอเปลี่ยนว่าให้กินน้ำแน่ผู้ใดบอกว่าเสียก้อมไปเอาเนี่ยมันหนักยายท้องยาย
ถือว่าละ ฮะ
เอาท่าน
แดง
ถือว่าหนู
ผู้ชม เอาท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วย
คือกันเนาะเฮาเนาะ
ข่อยก็บ่ถูก
อันสุดตะเลขสามตัวเลขสองตัว
นี่คนได้บอกอยู่เมื่อกี้เนี่ยคันออกซี่ซุนมาแล้วเขาจะมาดอกเขาจะให้ใส่ว่าแต่ว่าคอยซื้อ
ข่อยมีแต่ว่าสิซื้อดิในใจข่อยมีแต่ว่าสิซื้อสิซื้อ
เจ้าหันว่าสิซื้อและกุญแจเจ้าให้เว่าตั้ง
เออ
เออ
ที่แรก
นี่กุญแจกระทิสองขั้นมาตรงกันคอยเลี้ยงมาแข้ง
เออ ข่อยก็ว่าสิซื้อ
เขาเว่าเขาจะน้ำตาออก
เอากับแมนตัวเลขสักนิดนึง
ข่อยบ่มีดวงเอง
บัว
ยายขวดยายขวดมันตรวจบินว่างได้ใดมันก่อนเลขออก
ว่า พอตัวแล้วผมว่าพี่สีสูงเขาออกบ่ได้ดอกเขาว่าสิ
เออเออ
ป้าจอมว่าข่อยบ่มี
มันมันก็เล่นเอียนน้องเจนเลยว่าเรียกต้นยาเนาะเลยออกสี่ศูนย์บ่ได้ว่าซั่น
ยายขวดนะเจ้าได้ซื้ออยู่บ่แม่ป้าซื้ออยู่
ที่แรกเขาได้ยินบอกว่ามันสี่หกเขา
เออ
อืม
ฟังบ่คังโอ้ยเลยลาเขาก็สิห้องแล้ว เขาเรียกว่าสี่ศูนย์เขาแล้วโอ้ยนั่งลงเลยข่อย
มีเบิร์ดอันที่มันออกลอตเตอรี่น่ะมี
โอ้ย
ยายจอมก็ได้เป็นหมื่นสองหมื่นคุณบอก
ได้
หมื่น
เอาหาตัวแล้วก็กระตกกลับมันอีกแหม่
หมื่นอยู่ ได้หมื่นอยู่
ก็ได้หมื่นนั่นแหละ
เออ ได้หมื่น
ก็ยังดี
ดาวบินอื่นบ่มีอีกบ่
สาธุละ
บอบอ
โอ้ยลูกข่อยก็แห้งเอิ้น
ซื้อหลายหลายรถ
อืม
ยายอันยายบ่ถือเลข
เสียก้อมเบอร์ของเสียก้อมซื้อรถตัวนั่นซับกัน
ร้านก็ไปเอิ้นอยู่
เออข่อยก็คือกันนี่หัวหน้าตามตามอีกรถเบอร์รถประหัด
เออเออข่อยก็ว่าจังสั่นแหละ
ตามอีกเบอร์รถประหัด
ข่อยนักหาหาเลขของข่อยนักหาหา
อืม อืม
ข่อยมักศูนย์ข่อยมักศูนย์หาศูนย์ศูนย์หาสี่ศูนย์
ห้าศูนย์ก็ซื้อแต่ว่าสี่ศูนย์คือบ่ซื้อ
ข่อยมักหนึ่งข่อยเว่าซื้อรถบ่ข่อยสิลืมข่อยมัก
ยายขวัญเพิ่นมักหนึ่ง
อืมเออเออเออ
หนึ่งข่อยลืมบ่ข่อยสิบ่ก็ข่อยสิบ่ได้ข่อยซื้อสี่หนึ่งหนึ่งสี่
อืม ย้อนบ่มักนี่ล่ะว่าสิซื้อก็บ่ซื้อว่าสิซื้อก็บ่ซื้อ
ยายขวัญเพิ่นมักหนึ่งแต่ว่าข่อยอะข่อยบ่มักข่อยมักศูนย์ติดเพราะว่าเลขมันบอกศูนย์จักเทียติดศูนย์จักเทีย
อืม ว่า อืมอืม
เลขเขาใหายมานั่น
โอ้ได้น้ำหลายคนอยู่
หนึ่ง
FC ประหัดเออ เลขทะเบียนรถเลขกุญแจรถ
เลขกุญแจรถห้อง
เลขรถกุญแจ
เออ
ถึก
เลขที่แรก
เหนือเรียก
อืม
มันเจ้าก็เลยว่ามามาตรงกันกับเลขหน้าหลวดเจ้ายังว่า
ว่ากุญแจมัน เนี่ย
อืม
อยู่
เมียอยู่ตอนหันเข้าไปใส่เด็กหน่อยก็มาพอดีก็ตรงกันกับไข่พอดี
เออ เออเจ้าเจ้าภาพข่อยเว้า
เออ นั่นล่ะ
เอาท่านผู้ชมงวดหนาวไม่ตามต่อเลขประหัด
บักหำ
Channel เนาะค่ะเนาะ
บักหำมันก็เลยเป็นโล่งล่าสุดสรุปคือคือ